มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน การแต่งงานแบบหลายคนเหรอ นายหมายความว่าไง ที่ประเทศนี้เป็นสังคมที่มีคู่สมรสเพียงแค่คนเดียวนะมาอีกประเทศดูน่าสนุกจังเลยนะ ก็ประเทศที่ฉันจากมาเป็นประเทศที่มีอิสระนี่นะแล้วก็มีสัตว์นานาชนิดไปอาศัยอยู่ที่นั่นเยอะเลย ครอบครัวที่มีคู่สมรสหลายคน และมีสามีหลายคนจึงเป็นเรื่องปกติมากเลยแล้วนะ ถึงแม้ว่าการแต่งงานที่ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับทางกฎหมายในบิซิเลียก็เถอะ แต่คิดว่ามันดีแล้วเหรอ ที่เรายังคงรักษาวิถีชีวิตแบบนี้เอาไว้นะเน่เซียวหลิง ขอป๊อปคอร์นหน่อยสิโถ่พี่ เลิกมองที่พวกเราคุยกันมองว่าเป็นรายการอะไรสักอย่างได้แล้ว มันน่าสนุกตรงไหนล่ะเนี่ย ว้า เจ้ากระต่ายตัวนี้คงจะบ้าไปแล้วชัดๆอะนายคิดว่าการมีความสัมพันธ์แบบเปิดเป็นเรื่องที่ดีงั้นเหรอ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาก็แค่หยอกล้อกันเล่นๆกันอยู่ข้างนอก และไม่มีการรับผิดชอบซึ่งกันและกันใช่ไหมไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยเนี่ย มันคือการสร้างครอบครัวใหญ่ที่มีความสุขพร้อมกับครอบครัวประจำต่างหากล่ะ ถ้าเป็นฉัน ฉันก็จะรักทุกคนในครอบครัวเท่าๆกันอย่างแน่นอน แต่นายจะไม่สามารถมีอะไรกันกับคนอื่นได้ นอกเหนือจากนี้อย่างแน่นอน นั่นจะถือว่าเป็นการนอกใจ แนวคิดเรื่องจริยธรรมและศีลธรรมของนายมีความยืดหยุ่นจริงๆเลยนะ ถ้าครอบครัวที่นายพูดถึงมีความมั่นคงแล้ว แล้วนายจะมั่นใจได้ยังไงว่าคนอื่นๆในครอบครัวจะรักนายเท่าเทียมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเขากับคนอื่นดีกว่าความสัมพันธ์กับนายไอเวรสามตัวนั่น ถามได้ตรงประเด็นมาก นายนี่ฉลาดมากเลยนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยคิดถึงสถานการณ์แบบนี้เลย ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าทุกคนรักกันจริง เรื่องแบบนั้นก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก เอาละพอได้แล้วหยุดทะเลาะกันเถอะ ช่วยออกมาคุยกับฉันตามลำพังหน่อยโอเคไหมอ๋อถ้ามันเป็นเรื่องจริงจังมากๆ ก็คงห้ามมาคุยกับคนที่มีจำนวนมากๆพร้อมๆกัน เอาตรงๆเลย ฉันคิดว่าฉันเข้าใจสิ่งที่นายต้องการแล้ว แต่ฉันขอให้ลีโยมาที่นี่วันนี้ เพื่อที่จะบอกกับนายว่าฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ฉันไม่ได้อยากทำให้พวกนายเลิกกันสักหน่อยนี่ นายคงเสียใจใช่ไหมล่ะ ฉันจะไม่ทำอะไรให้นายเสียใจหรอก ฉันบอกว่าอยากจะมีครอบครัวใหญ่ที่มีความสุขก็แค่นั้น กับนายและเหลียงอิน ในสถานการณ์ปัจจุบันนะ แค่เพิ่มตะกะเข้าไปอีกนิดหน่อย ก็คงพอใช่ไหมะอะไรนะ ฉันก็อยู่กับลีโยสบายดีอยู่แล้วเนี่ย ฉันจะไม่มีวันยอมรับความสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้แบบนี้หรอก อย่าเข้มงวดขนาดนั้นสิ นายเพิ่งจะเริ่มเดทเองไม่ใช่เหรอ ใครจะรู้ความคิดของนายอาจจะเปลี่ยนไปในอนาคตก็ได้นะ ลองคิดดูสิว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันมันคงจะมีความสุขมากขึ้นใช่ไหมล่ะ เขาไม่เข้าใจเลยว่าความรักคืออะไร เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นหรือไงเราจะไม่มีทางเห็นด้วยกับเรื่องแบบนั้นตอนนี้ และแน่นอนว่าเราจะไม่เห็นด้วยในอนาคตด้วยอ๋อแอบฟังอยู่สินะ นายเข้าใจสิ่งที่เราสองคนจะสื่อแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาแรงของนายมาเสียโดยเปล่าประโยชน์เลย ยอมแพ้ให้เร็วที่สุดก็ยิ่งดี ฉันตั้งใจรอคอยที่จะได้พบนายอีกครั้ง แต่ทำไมนี่เขากำลังจะระเบิดเหรอ เขาจะไม่โกรธแล้วก็ไปลงไม้ลงมือทำร้ายใครใช่ไหมฉันจะไม่มีวันยอมแพ้หรอกนะ คิดว่าตัวเองกำลังปฏิเสธความรักของใครกันอยู่ล่ะฮะ รอฉันก่อนเถอะ เร็วๆนี้ทุกคนจะต้องตกหลุมรักฉันแน่แค่นี้เองเหรอ เรื่องนั้นก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะ ฉันขอเตือนนายไว้ก่อนนะ ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเราสองคนแล้ว หากนายต้องการที่จะให้เหลียงอิน พี่ชายของฉันเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนาย และไม่นอกใจนาย มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากด้วยล่ะ เอ๊ะ <laughs> วิธียอดเยี่ยมในการเบี่ยงเบนความขัดแย้ง นี่มันเรื่องตลกอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วมันก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้เนี่ยนายกำลังคิดอะไรอยู่นะ ก็ แฟนวัยเด็กของนายมีบุคลิกที่แปลกมากๆยังไงล่ะ มันรู้สึกมีเสน่ห์มาก แต่ก็นะ อ๋อ อิจฉางั้นเหรอ ไม่นะ ฉันไม่คิดว่านายจะไปชอบคนบ้าแบบนั้นหรอก แต่ความคิดที่ว่าเขาอาศัยอยู่ในบ้านของนาย มันก็ยังคงแบบว่า น่าอิจฉาจังเลย ไม่ต้องกังวลหรอกนะ ฉันจะไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ที่บิดเบือนแบบนั้นกับเขาหรอก หัวใจของฉันสามารถโอบกอดนายได้เพียงคนเดียวนะ ฉันเองก็เหมือนกัน ร้อนอบอ้าวทำให้ผิวลื่น นี่เป็นแค่ภาพที่ฉันคิดเอาไว้เท่านั้น ที่จะสามารถมองเห็นได้คนเดียว ฉันจะไปแชร์ให้คนอื่นเห็นได้ยังไงล่ะ น่ารักจังเลย มีอะไรกวนใจงั้นเหรอ ว้าโรคจิตนี่ ฉันจะไปแล้ว ทำไมตื่นเต้นแบบนั้นล่ะ มันก็เรื่องปกติดีนี่ ง่วงแล้วเหรอ เข้านอนเร็วไปหน่อยมา ถูกต้องแล้วล่ะ ตอนนี้คือเวลาที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้ว นายทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวก่อนนะ ขอเวลาแป๊บหอ อาจจะเป็นอุปกรณ์ทำอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ แหมลูกสุนัขของฉันจะเป็นคนแบบนั้นไปได้ยังไงกัน เนื่องจากเราเป็นแฟนกันแล้ว เพราะฉะนั้นทำไมต้องดูทำตัวขี้อายขนาดนั้นด้วยล่ะ อีกไม่กี่วันเขาก็ตัดสินใจ จะทำอะไรแบบนั้นกับฉันแล้วจริงๆเหรอ แบบนี้โอเคแล้วจริงเหรอ ฉันขอยืมการบ้านช่วงฤดูร้อนของนายมาลอกหน่อยสิโอ้ยนี่นายเป็นนักเรียนประถมหรือไง นายชอบมาบ้านเพื่อนพร้อมกับการบ้านเพื่อลอกคำตอบใช่ไหมทำไมเล่าเราเป็นแฟนกันแล้วนี่แต่ฉันยืมการบ้านของนายมาลอกไม่ได้เหรอก็ต้องแหงอยู่แล้วสิไม่ได้นายต้องเรียนรู้เองถ้านายไม่รู้นายก็สามารถให้ฉันสอนนายได้เข้าใจใช่ไหมโถ่เอ้ยรู้งี้คงไม่เตรียมมันมาด้วยหรอกเอาล่ะฉันเขียนมันมาเยอะแล้วนะและฉันเองก็สามารถทำมันได้อยู่แล้วล่ะวันนี้ไม่มีการบ้านเหรอ นายยุ่งอยู่หรือเปล่าราตรีสวัสดิ์นะ ตัวอย่างตอนต่อไปราชาปลารับลูกแมว